โอเค สวัสดีครับ พี่น้องพละศึกษาทุกคนครับ วันนี้ครับอยู่กับครูพละพาติวและก็ เพจเตรียมสอบครูผู้ช่วยพละศึกษานะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืมกดไลค์กันก่อนนะครับ ทั้งเพจเตรียมสอบครูผู้ช่วยพละศึกษาและช่อง YouTube ครูพละพาติวกันเลย วันนี้ครับจะพาพี่น้องพละครับที่กำลังเตรียมสอบครูผู้ช่วยนะครับ มาดูครับข้อสอบจริงวิชาเอกพละศึกษาที่ออกข้อสอบมาแล้วนะครับ นี่เป็นข้อสอบจริงๆเลยนะครับ และต้องย้ำไว้ก่อนว่าข้อสอบเนี่ยอาจจะมีการคลาดเคลื่อนบ้าง เนื่องจากผู้สอบที่สอบมาเนี่ยเป็นการจำออกมานะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ตรงกับ บางคนที่เคยสอบมาก็มีนะครับ แต่ข้อสอบส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อสอบจริง และจะเป็นแนวจริงๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับ วันนี้เอามาให้ดูทั้งหมดห้าข้อครับ เริ่มเลยครับ ข้อที่หนึ่ง อ่านี่ข้อที่หนึ่งครับ ถามว่าอาวุธชนิดใดที่ไม่ได้ใช้ในการแทงอ่าน่าจะอยู่ในเรื่องของวิชากระบี่กระบองใช่ไหมถามว่าอาวุธชนิดใดที่ไม่ได้ใช้ในการแทงกอไก่เนี่ยคือง้าวขอไข่พองคอควายดาบงองูกระบี่คุณลองคิดดูว่าง้าวมันก็น่าจะเป็นปลายแหลมใช่ไหมดาบก็คือปลายแหลมถูกปะกระบี่มันก็ต้องแหลมอ่าอะไรที่มันจะสามารถเอาไว้แทงได้และอะไรที่มันไม่ได้ใช้ในการแทงคุณต้องลองนึกดูดีๆใช่ไหมว่าอะไรที่มันไม่ได้ใช้แต่ถ้าเป็นพองเนี่ยคุณลองนึกถึงไม้พองก็ได้มันเป็นอย่างนี้ไหมพองอะ สมมตินะอันนี้ผมจินตนาการแบบนี้มันก็คงแทงไม่ได้อะมันก็คงทื่อๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยการันตีได้เลยว่าอาวุธชนิดใดที่ไม่ได้ใช้ในการแทงข้อนี้ตอบขอไข่เลยพองแน่นอนอ่านี่ถ้าใครตอบถูกอันนี้ก็คือบวกหนึ่งเลย นะครับบวกหนึ่งเลยนะอ่านี่ก็คือข้อหนึ่งแล้วนะครับข้อหนึ่งนะกดลองคิดดูดิว่าคุณไปสอบมาเนี่ยคุณจำได้ป่ะอ่าว่าคุณตอบข้อนี้ไหมต่อไปไปดูข้อสองครับข้อสองนี่ก็คือข้อสอบเบสิกเลยนะแต่คือต้องมีวิเคราะห์นิดนิดหน่อย นะถามว่าการสาดน้ำสงกรานต์เนี่ยใช้สมรรถภาพทางกายด้านใดมากที่สุดมันมีคำว่ามากที่สุดมาด้วยนี่สิ คือจริงๆแล้วเนี่ยสาดน้ำเนี่ยมันอาจจะใช้ทั้งหมดเลยก็ได้ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นพลังกล้ามเนื้อความเร็วความคล่องตัวการทรงตัวใช่ไหมอาจจะใช้มากที่สุดแต่ ข้อสอบเนี่ยเขาให้เราเจาะจงไปที่การสาดน้ำสงกรานต์ใช่ไหมและคุณสาดน้ำสงกรานต์คุณก็ต้องมีเป้าหมายในการสาดว่าคุณจะต้องสาดไปให้โดนคนโน้นโดนคนนี้คุณจะต้องใช้อะไรบ้างใช่ไหม ความเร็วเนี่ยอาจจะต้องไม่ใช้เลยใช้อาจจะเล็กน้อยใช่ไหมความคล่องตัวเนี่ยอาจจะต้องใช้ใช่ไหมทรงตัวก็ต้องใช้แต่ข้อสอบถามว่ามากที่สุดนั่นเองเพราะฉะนั้นจุดประสงค์หลักข้อสอบข้อนี้ก็ถามว่าการสาดน้ำสงกรานต์ใช้สมรรถภาพทางกายด้านใดมากที่สุดข้อนี้ต้องตอบไปที่พลังของกล้ามเนื้อเลย อ่าพลังของกล้ามเนื้อมันมีอะไรอีกอะพวกพลังกล้ามเนื้อเช่น กระโดดไกลทุ่มน้ำหนักอย่างเงี้ยขว้างสิ่งของอย่างเงี้ยต้องการให้มันไปไกลอย่างเงี้ยก็คือใช้พลังของกล้ามเนื้อความเร็วเช่นวิ่งห้าสิบเมตรวิ่งร้อยเมตรอย่างเงี้ยความเร็วความคล่องตัววิ่งซิกแซกวิ่งเก็บของวิ่งหลบสิ่งกีดขวางอย่างเงี้ยการทรงตัวก็คือการเดินบนราวเดี่ยวการยืนกระต่ายขาเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็คือการทรงตัวไปเพราะฉะนั้นแล้วการสาดน้ำสงกรานต์ใช้สมรรถภาพทางกายด้านใดมากที่สุดให้ตอบไปที่กอไก่นั่นคือพลังของกล้ามเนื้อนั่นเองข้อนี้ถ้าคุณตอบถูกคุณก็บวกหนึ่งนะครับอ่าโอเคนะดูมาถึงข้อสองแล้วอย่าอย่าลืมไปกด subscribe กันด้วยล่ะ ต่อไปครับข้อที่สาม ข้อที่สามถามว่าปั่นจักรยานเนี่ยใช้สมรรถภาพทางกายด้านใด น้อยที่สุด <laughs> ถามว่าน้อยที่สุดด้วยนะเมื่อกี้เราเจอไปว่ามากที่สุดคราวนี้เนี่ยถามว่าข้อใดเนี่ยมันใช้สมรรถภาพทางกายน้อยที่สุด การปั่นจักรยานเนี่ยคุณลองคิดดูว่าคุณใช้อะไรที่มันน้อยที่สุดกอไก่ความความคล่องตัว ใช่ไหมขอไข่ความเร็วคอควายความอ่อนตัวงองูความแข็งแรงใช้อะไรน้อยที่สุดอันนี้เขาอาจจะมองไปถึงการปั่นจักรยานโดยรวมของทุกๆคนบนโลกนี้ไงคือไม่ได้เจาะจงว่าเป็นเด็กนะเป็นใครนะคือปั่นจักรยานเฉยๆอ่ะคือคนปั่นจักรยานอ่ะอ่ะเพราะฉะนั้นใช้อะไรอ่ะสมรรถภาพทางกายด้านใดข้อนี้ คล่องตัวก็ต้องใช้ความเร็วก็ต้องใช้บ้างความอ่อนตัวนี่ใช้ไหม ความแข็งแรงต้องใช้ไหมจริงๆแล้วข้อนี้เนี่ยตอบได้เลยนั่นก็คือคอควายนั่นเองใช้น้อยที่สุดแล้วความอ่อนตัวคุณไม่จำเป็นต้องไปเล่นโยคะตอนปั่นจักปั่นจักรยานถูกไหมความอ่อนตัวอย่างเงี้ยต้องไปแตะมือแตะอะไรแตะแบบแตะปลายเท้าก่อนอ่าความอ่อนตัวจริงๆแล้วถามว่าสำคัญมันก็สำคัญนั่นแหละแต่คือเขาเขาถามว่า ปั่นจักรยานใช้สมรรถภาพสมรรถภาพทางกายด้านใดเนี่ยมันน้อยที่สุดเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ให้ตอบไปที่ความอ่อนตัวเลยบวกหนึ่งนะข้อนี้ใครตอบก็ตอบถูก นะครับนี่เป็นข้อสอบจริงของสบทนะครับ ปีไหนผมจำไม่ได้แล้วนะแต่คือออกข้อสอบจริงน่าจะปีสองปีก่อนนี่แหละนะครับอ่ะนี่ก็ยังไม่ถึงข้อสี่นะเดี๋ยวจะทำข้อสี่ต่อก็โปรโมทหนังสือหน่อยหนังสือวิชาเอกพละศึกษานะเล่มเดียวจบครบทุกเนื้อหาเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิชาเอกพละศึกษามีทั้งข้อสอบแล้วก็เนื้อหานะครับเนื้อหาอ่าไม่ว่าจะเป็นสุขศึกษาพละศึกษาเนี่ยใส่ไปให้หมดแล้วนะครับเล่มเดียวจบครบทุกเนื้อหาเลยไม่ว่าจะเป็นสบทอบทอาชีวะพนักงานราชการหรือ ครูอัตราจ้างที่จะไปสอบเนี่ยเออสามารถที่จะอ่านหนังสือเล่มนี้เล่มเดียวอยู่เลยนะครับสำหรับวิชาเอกพละศึกษาส่งฟรีด้วยราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาทสนใจก็ทักมาสอบถามได้ที่ เพจเตรียมสอบครูผู้ช่วยพละศึกษาด้านล่างนี้หรือ Facebook ครูพละหรือเพจครูพละพาติวก็ได้นะครับเป็นเพจเดียวกันเป็นเครือเดียวกันนะต่อไปข้อที่สี่เริ่มกันเลยดีกว่า ข้อที่สี่ถามว่าถ้านักกีฬาขาพลิก เหตุใดจึงต้องให้ยกขาสูง ขาพลิก เหตุใดจึงต้องยกให้ขาสูงคุณลองจินตนาการดูคุณเดินเดินอยู่แล้วขาคุณพลิกอย่างเงี้ยคุณจะต้องใช้หลักการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนเลยถูกไหมแต่คราวนี้ไอไอการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนี่ยในข้อนี้คุณก็ต้องดูก่อนว่าเขาเกี่ยวกับ ใน choice เนี่ยมันถามอะไรบ้างอ่ากอไก่เขาบอกว่าลดอาการเสียเลือดอ่าลดอาการบวม อ่าให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจแล้วก็คลายกล้ามเนื้อไอ้คลายกล้ามเนื้อเนี่ยตัดมันทิ้งไปไกลๆก่อนเลยมันขาพลิกอยู่คงไปยกขาสูงให้เพื่อนให้มันคลายกล้ามเนื้อคงไม่ใช่ถูกไหมให้เลือดให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจอันนี้อันนี้เก็บไว้นิดนึงก่อนลดอาการบวมหรือลดอาการเสียเลือดลดอาการเสียเลือดคงไม่ใช่นะเพราะว่าขาพลิกเนี่ยเส้นเลือดฝอยเส้นเลือดอะไรเนี่ยมันก็เกิดการฉีกขาดอยู่ด้านในเลือดมันก็ไหลอยู่ในนั้นอยู่แล้วล่ะแต่เลือดมันจะไหลขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเรามันจะถ้าเรายืนอยู่ปกติเลือดมันจะไหลลงถูกไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้ให้ตอบไปที่ขอไข่เลยลดอาการบวม อ่านี่คือสมมติมีอันนี้เราก็เป็นขาเป็นเท้าเราอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็พาดอย่างเงี้ย เนี่ยขาพาดอย่างเงี้ยก็คือเลือดมันจะได้ไหลลงมามันจะได้ไม่ต้องไหลออกไปตรงที่มันฉีกขาดภายในมันจะได้ไม่ต้องบวม อ่าหลังจากนั้นคุณก็ใช้น้ำแข็งประคบนะครับตามหลัก อาร์ ไอ ซี อี ก็ได้ อ่าเนี่ย นะครับโอเคต่อไป ข้อสุดท้ายข้อที่ห้าครับของคลิปนี้นะครับ ข้อที่ห้าถามว่ากีฬาใดครับ ใช้เครื่องแต่งกายน้อยที่สุดกีฬาใดใช้เครื่องแต่งกายน้อยที่สุดกอไก่มียิมนาสติกขอไข่ว่ายน้ำคอควายมวยไทยงองูกอล์ฟโอ้คุณลองจินตนาการดูซิว่า มันจะมีการถกเถียงเกิดขึ้นก็คือยิมนาสติกกับว่ายน้ำใช่ไหมคือว่าอะไรมันเยอะกว่ากันใช่ไหมคราวนี้เนี่ยคุณลองก๊อปอู้ก๊อปเยอะนะ <laughs> ก๊อปไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกายอู้หมวกใช่ไหมหมวกหมวกเสื้อถุงเท้ารองเท้าอู้เยอะบางคนแต่งตัวเยอะมากมวยไทยก็มีทั้งกระจับมีทั้งนวมมีทั้งผ้าพันมือโอ้หลายอย่างเลยกางเกงอีกว่ายน้ำก็มีหมวกมีแว่นมีกางเกงใช่ไหมมีชุดบางคนใส่ชุดเป็นกางเกงแบบ เป็นชุดว่ายน้ำอ่ะแต่ยิมนาสติกเนี่ยใส่ชุดเดียวเลยนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นข้อนี้ให้ตอบไปที่กอไก่ยิมนาสติกนะครับอ่ะนี่ก็จบไปแล้วสำหรับข้อสอบจริงวิชาเอกพละศึกษานะครับถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ชอบความรู้แบบนี้สามารถไปใช้สอบได้จริงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจเตรียมสอบครูผู้ช่วยพละศึกษาช่อง YouTube ครูพละพาติวนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ